ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้อง ผู้ที่ยากไร้ นำดวงใจของเราฝันฝ่า ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่ดินแดนไทยนะครับมาจากจังหวัดลำปางนะครับ พี่น้องครับมีภาษาบาลี ซึ่งท่านพลเอกปานเทพภูวนาถนุรักษ์นะครับท่านให้ไว้กับผม และก็บอกว่าขึ้นเวทีไหนก็พยายามพูดให้พี่น้องได้ฟังกันทั่วทั้งประเทศด้วยนะครับว่า สัพเพสัง สังฆภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ความพร้อมเพรียงของหมู่ชน ยังความเจริญให้สำเร็จครับพี่น้องครับ ถือโอกาสลาเวทีนี้กันก่อนนะครับสำหรับในช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ
เขารับรับรองว่าถูกอกถูกใจนะครับ มีโอกาสก็จะได้เชิญมาที่เวทีแห่งนี้อีกนะครับ วันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยก็มีกิจกรรมต่อเนื่องยาวนานนะครับ จากวันนี้ไปถึง ยี่สิบห้า เนี่ยเราก็จะมีการเชิญวิทยากร เชิญพิธีกรมาร่วมรายการบนเวทีของเรานี้ตลอด